สวัสดีครับ ผมยศ Number 10 นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเรื่องการ ตรวจเช็คแว่นตาของท่านครับ อย่างนี้ครับเพื่อนๆที่ใช้แว่นตาอยู่เป็นประจำนะครับ อาจจะเจอปัญหาอย่างนี้ครับ เวลาเราจะหยิบแว่นตาขึ้นมาใช้ ขาอาจจะพับงอไปได้เร็ว น่าเบื่อหน่ายครับ แบบ หลวมอะ นี่ครับเป็นสัญญาณหนึ่งนะครับ จะเป็นการบอกว่า น็อตที่จับขาแว่นของคุณครับ ใกล้จะหลุดแล้วครับ นี่ครับวิธีแก้ไขง่ายๆก็คือ คุณก็ถ้าคุณไม่มีเครื่องมือ ไม่มีสักุไรตัวเล็กนะครับ คุณก็ใช้พวก ปลายมีดครับ ไข เสียบไปที่น็อตตัวที่จับขาแว่นครับ แล้วไขให้มันแน่นขึ้นครับ เนี่ย ไขมันแน่นนะครับเนี่ยเวลาหยิบขึ้นมาก็แน่นละใช้งานได้ปกติละ ไม่ห้อยไม่ตก ไม่น่ารำคาญละ อันนี้ เราหมายรวมถึง เราพูดถึงเฉพาะงานที่เป็นแว่นตาที่เป็นขาธรรมดาเท่านั้นนะครับ ที่มีน็อตจับ ไม่ใช่งานที่เป็น ขาสปริงแบบนี้นะครับ นี่ขาสปริงแบบนี้ก็จะดีดอย่างนี้เลย ปึ้งปังปึ้งปังอย่างนี้เลยครับพวกนี้ครับ ไม่ต้องตั้งขาครับ แค่ไขน็อตให้มันอยู่ให้มันแน่นๆนิดนึง ก็ใช้งานได้แล้วถ้าสปริงเสียก็คือพังเลยจบข่าวเลย แนะนำกันอย่างนี้นะครับจากผมยศ Number 10 นะครับ